Oh, yeah.
จุบน้อย
So many dreams, yeah, in my life.
Why? What did Tata do to you? Hi. No. No. โอเค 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 bye bye ขอจุ๊บทีหนึ่งโอ้ baby don't cry. เอาละค่ะ มาดู KhunTao ทำเมนูอาหารเช้ากันค่ะสำหรับเช้าวันนี้นะคะ KhunTao ก็มาทำอาหารมั่วๆอีกแล้วค่ะ ผัดมักกะโรนีไส้กรอกค่ะ พอตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะ แล้วพอน้ำมันร้อนนะคะ เราก็จะใส่หอมที่เราซอยไว้ลงไปค่ะ วันนี้ KhunTao ใช้หอมใหญ่สีขาวนะคะ เพราะว่าอยากได้ความหวานธรรมชาติค่ะ เราก็ผัดหอมเรื่อยๆ จนกระทั่งหอมหดตัวลงนะคะ จากนั้น KhunTao ก็ใส่ใบกะวานแล้วก็ลูกกะวานลงไปค่ะ ในวันนี้ KhunTao จะปรุงอาหารโดยใช้เครื่องเทศเท่านั้นนะคะ โดยไม่ใช้ซอสเลยค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยไส้กรอกแพะที่พ่อละมุดซื้อมาเมื่อวันก่อนนู้นนะคะ เวลาที่เราจะใช้ไส้กรอกแพะแบบนี้นะคะ ไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะเลยนะคะ เพราะว่าน้ำมันในตัวไส้กรอกเนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากเลยค่ะ จากนั้น KhunTao ก็ใส่ไส้กรอกเนื้อเพิ่มลงไปด้วยนะคะ เพราะเกรงว่าปริมาณมันจะไม่พอสำหรับเด็กๆทั้ง 3 คนค่ะ คั่วๆผัดๆไปเรื่อยๆ จนกระทั่งไส้กรอกแพะกับไส้กรอกเนื้อเนี่ยสุกดีนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยพริกหวานค่ะ จากนั้นเราก็ใส่เส้นมักกะโรนีที่ลวกแล้วแล้วก็ล้างแล้วลงไปค่ะ คั่วๆคนๆให้เข้ากันนะคะ จากนั้นเราก็จะเริ่มปรุงค่ะ KhunTao ก็ปรุงด้วยผงลูกผักชีนะคะ แล้วก็ผงยี่หร่านิดนึงค่ะ จากนั้นก็ปรุงรสด้วยเกลือนะคะ แล้วก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ สักพัก KhunTao ก็รู้สึกว่าอยากจะเพิ่มอะไรลงไปอีกนะคะ KhunTao ก็เลยใส่พริกปาปริก้าลงไปด้วยค่ะ แล้วก็พริกไทยดำค่ะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันดีเพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่ต้องใช้ซอสก็อร่อยได้เหมือนกันนะคะ ในกรณีที่เพื่อนๆบางคนเนี่ยอาจจะอยู่ในสถานที่ที่หาซอสไม่ได้ แต่ว่ายังมีเครื่องเทศอยู่ ก็ใช้วิธีการนี้ได้ค่ะ รสชาติอาจจะไม่เข้มข้นเท่ากับการใช้ซอส แต่ว่ามันก็ทดแทนกันได้ค่ะ ตอนนี้อาหารเช้าของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นก็ขาดไม่ได้เลยค่ะ กาแฟเย็นของ KhunTao ค่ะสำหรับวันนี้ก็ทำเองนะคะ กาแฟที่ซื้อมาหมดแล้วค่ะ กลับมาสู่วิถีเดิมๆนะคะ ถ้าอยู่ไทยนะคะก็คงไม่ต้องมาชงเองแบบนี้ หาซื้อตามข้างทางก็ได้แล้วนะคะ แต่การใช้ชีวิตในต่างประเทศก็แบบนี้แหละค่ะ เราก็ต้องทำอะไรหลายๆอย่างเองนะคะ การซื้อดื่มซื้อทานข้างนอกก็ทำได้เป็นบางครั้งคราวค่ะ
You were saying? She did.
Did it. They did it.
No, I love it.
Can't do this by myself.
I love it. I love it.
You want me to melt that thing down with my toothpick?
They know
No.
the kids play. Oh, I'm sorry. What? What? I'm just singing.
You clean the room. Keep this. Throw this paper.
But look at this.
Throw paper. Throw the paper yellow.
Yeah, super hearing
Underpants ตากผ้าเสร็จแล้วนะคะ
Boy.
More protein. And I have.
แดดแรงดีมากนะคะ บ่ายวันนี้นะคะ เราก็กินไก่ซีเรียค่ะ คือคุณต่ออยากกินมากจริงๆ ก็เข้าใจว่าค่อนข้างจะเปลืองนะคะ แต่ว่าจะบอกว่าร้านนี้ขายถูกมากเลย ชื่อร้าน บ๊อบอัลฮารานะคะ ก็คือไก่หนึ่งตัวเลยนะ แล้วก็มีมันฝรั่งเยอะแยะมากมาย แล้วก็มีโคสลอทั้งหมดนี้ 42 เดอร์ฮัม แล้วก็มีขนมปังแถมมาให้ด้วยนะคะ ขนมปังพวกนี้นะ ปกติซื้อข้างนอกก็คือเขาจะขายแพ็คละประมาณ1เดอร์ฮัมนะคะ อันนี้ก็แล้วก็มีผักด้วยนะคะ ก็คือKhunTaoทำอาหารไม่ทันอ่ะ เด็กๆก็หิว เนื่องจากว่าใช้เวลาตัดต่อคลิปนะคะ ค่อนข้างนานก็เลยแบบขอละ มื้อนี้ขอเปลืองตังค์นะคะ อ่ะ เด็กๆก็กินกันนะคะ
If you give somebody an ice cream and they're so poor and they like it, they will cry.
นี่นะคะ คืออร่อยมาก คือKhunTaoพยายามจะทำแบบเขาแล้วยังทำไม่ได้เลยอะ
No, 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 no.
รอพ่อ ละมุดก็รอ นานมาก โอ้ยเบาๆลูก นี่นะคะ รสชาตินี่แบบสุดยอด มาชาอัลลอฮ์
เย็นวันนี้นะคะ KhunTaoก็ทำเมนูโปรดของKhunTaoแล้วก็ทุกคนในครอบครัวค่ะ นั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวเนื้อค่ะ และที่พิเศษก็คือKhunTaoจะทำลูกชิ้นเองด้วยค่ะ แต่อันดับแรกเรามาทำน้ำซุปกันก่อนดีกว่านะคะ เริ่มแรกก็ตั้งหม้อค่ะ ใส่น้ำมันลงไปนิดนึงค่ะ แล้วก็ตามด้วยสามเกลอนะคะ สามเกลอก็คือพริกไทย รากผักชี แล้วก็กระเทียมตำผสมกันหรือว่าบดผสมกันค่ะ คั่วไปเรื่อยๆจนมีกลิ่นหอมนะคะ จากนั้นKhunTaoก็ใส่เครื่องเทศค่ะ ก็จะมีโป๊ยกั๊ก กระวานขาว แล้วก็ใบกระวานค่ะ เมื่อสามเกลอของเรามีกลิ่นหอมแล้วนะคะ เราก็ใส่เนื้อที่เตรียมไว้ลงไปค่ะ วันนี้KhunTaoใช้เนื้อติดกระดูกนะคะ เนื้อติดกระดูกราคาโปรโมชั่นอีกแล้วค่ะ 19 เดอร์ฮัมเท่านั้นนะคะ เมื่อคั่วเนื้อไปได้สักพักนะคะ เราก็เติมน้ำลงไปเลยค่ะ KhunTaoก็เติมน้ำจนเต็มหม้อเลยนะคะ จากนั้นก็ใส่กระเทียมไปทั้งหัวเลยนะคะ แต่ว่าผ่าส่วนบนออกค่ะ ตามด้วยหอมแดงค่ะ แล้วก็ใส่ผงอบเชยลงไปค่ะ เนื่องจากอบเชยแท่งของKhunTaoหมดนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปก่อนประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ
จากนั้นก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวเห็ดหอมนะคะ คุณเต่าใส่ไปประมาณ 1 ทัพพีเต็มได้ค่ะ อันนี้เป็นการปรุงรอบแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมีปรุงทีหลังอีกค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยซอสปรุงรสค่ะ คุณเต่าใส่ไปประมาณ 2 ช้อนโต๊ะได้ค่ะ การทำน้ำซุปของคุณเต่าเนี่ยก็อาจจะไม่เหมือนคนทั่วไปที่เขาทำกันนะคะ เนื่องจากว่าเราก็ใช้ในสิ่งที่เรามีค่ะ คนส่วนใหญ่มักจะใช้หัวไชเท้าในการทำน้ำซุป แต่ว่าคุณเต่าเนี่ยมีหอมแดงติดบ้านอยู่ตลอดเวลาค่ะ ก็เลยใช้หอมแดงมาตลอด แล้วมันก็ออกมาดีทุกครั้ง เราก็เลยติดใช้หอมแดงค่ะ หลังจากใส่พริกไทยดำลงไปแล้วก็ใส่ใบมะกรูดลงไปด้วยนะคะสำหรับคนที่สงสัยวิธีการทำน้ำซุปแบบนี้ของคุณเต่านะคะ เดี๋ยวคุณเต่ามาอธิบายให้ฟังทีหลังค่ะ ตอนนี้เราก็มาทำลูกชิ้นเนื้อกันเลยค่ะ ในการทำลูกชิ้นเนื้อภายในบ้านนะคะ ก็จะต้องมีเครื่อง food processor หรือว่าเครื่องบดเนื้อค่ะคำเตือนใช้เครื่องปั่นปกติไม่ได้นะคะ เดี๋ยวพังค่ะ คุณเต่าพลาดมาแล้วค่ะ เมื่อพร้อมแล้วนะคะ เราก็ใส่เนื้อบดลงไปเลยค่ะ เนื้อบดที่คุณเต่าใช้เป็นเนื้อส่วนขานะคะ แล้วก็ไขมันน้อยค่ะ ไม่มีไขมันด้วยได้เนี่ยจะยิ่งดีเลยนะคะ ก็คุณเต่าใช้ไปประมาณ 1 กิโลได้ค่ะ จากนั้นเราก็มาทำการปรุงกันค่ะ คุณเต่าก็ใส่แป้งข้าวโพดลงไปนะคะ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ เนื่องจากแป้งข้าวโพดหมดนะคะ คุณเต่าก็เลยเสริมด้วยแป้งมันอีก 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ใช้แทนกันได้นะคะ ไม่ต้องซีเรียสเลยค่ะ คุณเต่าลองมาหลายครั้งแล้วค่ะ ตามด้วยเกลือ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำตาล 1 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวเห็ดหอมค่ะ ตามด้วยผงกระเทียม 1 ช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ และพริกไทยดำประมาณ 1 ช้อนโต๊ะพูนๆเช่นกันค่ะ จากนั้นก็ใส่เบกกิ้งโซดาลงไป 1 ช้อนชาพูนๆเลยค่ะ ขอย้ำเบกกิ้งโซดาไม่ใช่เบกกิ้งพาวเดอร์ไม่ใช่ผงฟูนะคะ ตามด้วยน้ำมันค่ะ ใส่ลงไป 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ใช้น้ำมันอะไรก็ได้ค่ะ เราปรุงไปเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเราก็ทำการบดเนื้อเลยค่ะ เราก็บดรอบแรกไปก่อนนะคะ จนให้ทุกอย่างเนี่ยเข้ากันค่ะ แล้วก็ชิมรสชาติหน่อยนึงนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มาเนี่ยชิมสดสักหน่อยก็ดีค่ะ เราจะได้ปรับปรุงรสได้ภายหลังนะคะ อย่างบดรอบแรกเนี่ยคุณเต่าก็สัมผัสเนื้อดูว่าหยุ่นพอไหม พอรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะแห้งไป คุณเต่าก็เลยใส่น้ำแข็งเพิ่มลงไปนะคะ ประมาณ 2 ก้อนค่ะ คือคุณเต่าเป็นคนที่ทำอาหารเราไม่ค่อยมีสูตรตายตัวนะคะ เราใช้ความรู้สึกค่ะ ซึ่งเชื่อว่าคนที่ทำอาหารมานานมีประสบการณ์ในการทำอาหารก็น่าจะใช้วิธีการทำอาหารในแบบเดียวกับคุณเต่าค่ะ ใช้การสัมผัสแล้วก็ใช้ความรู้สึกค่ะ คุณเต่าก็ต้องคอยสัมผัสเนื้ออยู่เรื่อยๆนะคะ ว่าใช้ได้หรือเปล่าเด้งดีหรือยังนะคะ ในการบดเนื้อลูกชิ้นนะคะ ควรจะบดให้ละเอียดที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ มันจะได้ออกมาดีนะคะ และรอบนี้นะคะ คุณเต่าก็ได้มีการทดลองรสชาติค่ะ ชิมสดเลยค่ะ และก็พบว่ามันต้องการความเข้มข้นเพิ่มอีกนิดนึงค่ะ KhunTao ก็เลยใส่ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมลงไปอีกนะคะ แล้วก็ทำการบดเนื้ออีกรอบเลยค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ อีกนิดเดียวค่ะ ต้องขอบคุณพ่อละมุดจริงๆเลยค่ะ เมื่อ 5 ปีที่แล้วนะคะ พอพ่อละมุดได้เงินโบนัสนะคะ พ่อละมุดอ่ะก็ถอยเครื่อง food processor พร้อมกับเครื่อง Kitchen Machine ในการทำเค้กให้ KhunTao ค่ะ ชีวิต KhunTao ก็เลยง่ายดายมากขึ้นนะคะ ตอนนี้เนื้อบดสำหรับทำลูกชิ้นของเราก็ใช้ได้แล้วค่ะ มันอาจจะไม่เนียนละเอียดเท่ากับที่ร้านนะคะ แต่ว่ามันก็ใช้ได้ค่ะ ความเด้งความอร่อยก็ไม่แพ้กับของร้านสักเท่าไหร่หรอกค่ะ เอาละค่ะ เมื่อได้ประมาณนี้นะคะ ก็ตักใส่ชามใส่ภาชนะใดๆไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เอาไปแช่ตู้แข็งก่อนค่ะ ประมาณ 15-20 นาทีนะคะ ก่อนที่จะเอามาทำเป็นลูกชิ้นค่ะ KhunTao ก็พยายามขูดแล้วก็รูดเนื้อบดที่ติดอยู่ในเครื่องออกมาให้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะติดอยู่ส่วนไหนของตัวเครื่องนะคะ KhunTao ก็พยายามที่จะรูดจะขูดออกมาให้หมดเลยค่ะ เห็นเนื้อที่ติดอยู่แบบนี้สามารถเอามาปั้นได้หลายลูกเลยนะคะ เสียดายค่ะ และนี่เห็นไหมคะ ติดอยู่ในรูเครื่องเยอะเลยทีเดียวนะคะ เอาละค่ะ ประมาณนี้ก็ได้แล้วนะคะ จากนั้นก็เอาใส่ตู้แข็งเลยค่ะ แล้วเราก็มาดูน้ำซุปของเราต่อค่ะ KhunTao ก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป 1 ก้อนก่อนนะคะ แล้วเราก็จะปล่อยตุ๋นต่อไปเรื่อยๆอีก 1 ชั่วโมงค่ะ เพื่อให้เนื้อเนี่ยนะคะ สุกนุ่มดีค่ะ และช่วงเวลานี้นะคะ KhunTao ก็จะมาทำพริกน้ำส้มสำหรับการปรุงก๋วยเตี๋ยวค่ะ ก็มีผู้ช่วยตัวน้อยมาแกะกระเทียมให้ค่ะ นางเพิ่งกลับมาจากการเรียนภาษาอาหรับนะคะ
Yeah, no, yeah, no.
ยานี่ ยานงยานี่
To all of the people who are watching this, we are crazy.
แฮมจำหน่อยสิ เอาแฮมจำ
Hint, Mama always starts this.
Oh no! Oh no!
Told you.
Mama, close the curtain. No. มาทำพริกน้ำส้มกันค่ะ KhunTao ก็ใช้พริกใหญ่ที่พ่อละมุดซื้อมาให้เมื่อวันก่อนนะคะ รสชาติมันไม่เผ็ดเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่ามันได้สีนั่นเองนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปประมาณ 1 หัวค่ะ ตามด้วยน้ำส้มสายชูประมาณ 1 ถ้วยได้ค่ะ แล้วก็น้ำตาล 1 ช้อนโต๊ะนะคะ เกลือก็อีกประมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นก็ปั่นผสมกันเลยค่ะ แล้วเราก็จะได้พริกน้ำส้มนะคะ ปั่นเสร็จแล้วก็ชิมรสชาติหน่อยนึงนะคะ ว่าชอบหรือเปล่าแล้วก็ปรับปรุงรสตามใจชอบเลยค่ะ ช่วงนี้ขอย้ายหม้อนิดนึงนะคะ แต่ว่าเรายังคงต้องตุ๋นน้ำก๋วยเตี๋ยวของเราอยู่นะคะ จากนั้นเราก็จะมาลวกลูกชิ้นกันค่ะ KhunTao ใช้น้ำดื่มในการลวกลูกชิ้นนะคะ เพื่อความปลอดภัยค่ะ นอกจากนี้ KhunTao ก็เติมน้ำเพิ่มเข้าไปในน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะ แล้วเราก็จะมาลวกลูกชิ้นกันเลยค่ะ เห็นเร็วๆแบบนี้แต่ในความเป็นจริงมันไม่ได้เร็วขนาดนี้นะคะ เพียงแต่ว่า KhunTao ปรับความเร็วของคลิปค่ะ เลยดูเหมือนว่า KhunTao ทำแสนจะคล่องมากนะคะ แต่ในความเป็นจริงแล้วนั้นก็ติดขัดอยู่พอสมควรค่ะ กว่าจะบีบให้ออกมาดูดีได้ก็ใช้เวลาเหมือนกันค่ะ ลูกชิ้นของ KhunTao ก็อาจจะไม่ได้กลมสวยเหมือนของร้านนะคะ เนื่องจากว่าเนื้อบดของ KhunTao มันก็ยังมีความหยาบอยู่ค่ะ เครื่องบดเนื้อของ KhunTao เนี่ยก็ยังเป็นเครื่องเล็กนะคะ ดังนั้นกำลังในการตีก็อาจจะไม่เยอะเท่ากับเครื่องของโรงงานค่ะ การที่จะทำให้ละเอียดเลยก็ค่อนข้างจะยาก อีกทั้ง KhunTao ไม่ได้เอาเนื้อที่บดแล้วไปตีอีกรอบด้วยล่ะค่ะ ด้วยความขี้เกียจที่จะล้างหม้อนั่นเองนะคะ ก็เลยเอาแบบนี้แหละกินได้เหมือนกันนะคะ อร่อยเหมือนกันค่ะ เห็นไหมล่ะคะน่ากินไหมเอ่ยถึงแม้ว่าจะไม่กลมบล็อกแต่ว่ามันก็ดูเป็นลูกชิ้นใช่ไหม และยอมรับว่าลูกชิ้นเนื้อครั้งนี้อร่อยที่สุดเท่าที่เคยทำมาเลยค่ะ น่าจะเป็นเพราะว่ามันเป็นเนื้อส่วนขาที่พ่อละมุดเลือกสรรมาให้นะคะ เนื้อแต่ละส่วนก็จะมีรสชาติแตกต่างกันไปค่ะ อย่างที่พ่อละมุดบอกในวันนั้นว่าเนื้อส่วนขาเนี่ยรสชาติดีที่สุด ดังนั้นถ้าเพื่อนๆจะทำลูกชิ้นนะคะ ก็อย่าลืมซื้อเนื้อส่วนขามานะคะ ลูกชิ้นเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาดูน้ำซุปของเราต่อค่ะ ขอชิมรสชาติก่อนค่ะ เราก็จะมีการปรุงเพิ่มในรอบที่2นะคะ จริงๆรสชาติน้ำซุปเนี่ยอร่อยแล้วนะคะ แต่ว่ามันค่อนข้างจะจางค่ะ ในการทำก๋วยเตี๋ยวเนี่ยน้ำซุปมันจะต้องเข้มข้นหน่อยนะคะ เพราะเวลาใส่ไปกับเส้นก๋วยเตี๋ยวแล้วเนี่ยมันก็จะชืดลงใช่ไหม ด้วยเหตุนี้นี่เองค่ะ เลยต้องมีการปรุงซ้ำอีกรอบค่ะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ KhunTao ก็ใส่ซอสปรุงรสเพิ่มเข้าไปอีกค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมเพิ่มลงไปอีก แล้วก็เกลือเพิ่มลงไปอีกค่ะ และน้ำตาลมะพร้าวด้วยค่ะ หลังจากชิมรสชาติแล้วก็อร่อยถูกใจแล้วค่ะ ตอนนี้ก็พร้อมที่จะทำก๋วยเตี๋ยวตักใส่ชามแล้วค่ะ เราก็จะมาลวกเส้นกันนะคะ วันนี้ KhunTao สั่งเส้นใหญ่มาจากร้านไทยด้วยค่ะ พ่อละมุดเขาชอบเส้นใหญ่นะคะ ก็เลยเอาใจเขาหน่อยค่ะ น้ำที่ลวกเส้นนะคะ KhunTao ก็เอาน้ำที่ลวกลูกชิ้นเนี่ยแหละค่ะ ไม่ต้องเททิ้งนะคะ ประหยัดค่ะเดี๋ยวมาพูดถึงการทำน้ำซุปของ KhunTao นะคะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไม KhunTao ไม่ใส่หัวไชเท้าถึงใส่หัวหอม ก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นนั่นแหละค่ะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยที่ห้องก็จะมีแต่หัวหอมนะคะ และอีกอย่างเนี่ยแต่ก่อนสมัยก่อนนู้นเนี่ยบ้าน KhunTao ก็ค่อนข้างที่จะขัดสนนะคะ เดือนชนเดือนค่ะ ดังนั้นก็ต้องใช้จากสิ่งที่มีอยู่
แล้วครั้งแรกที่ลองใช้หัวหอมเนี่ยกลับพบว่าน้ำซุปออกมาอร่อยและดีงามมาก หลังจากนั้นก็ใส่หัวหอมมาตลอดค่ะ เคยลองซื้อหัวไชเท้ามาใส่แล้ว สรุปก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ค่ะ กลายเป็นว่าเราชอบรสชาติที่สกัดจากหัวหอมมากกว่าค่ะ และบางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงใส่ใบมะกรูด ก็ตั้งแต่สมัยช่วงที่ขัดสนมากๆนะคะ เราก็อยากกินก๋วยเตี๋ยว แต่ว่าการที่จะหาใบเตยมันค่อนข้างจะยากค่ะ ถ้าซื้อจากร้านไทยราคามันก็ค่อนข้างสูงสำหรับเราในตอนนั้น เราก็เลยลองใช้ใบมะกรูดที่มีติดบ้านค่ะ แล้วใบมะกรูดเนี่ยค่อนข้างหาง่ายค่ะ หาได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเลยค่ะ แล้ว KhunTao ก็จะมีใบมะกรูดติดในตู้แช่แข็งอยู่ตลอดเวลาค่ะ ด้วยเหตุนี้เองนะคะ KhunTao ก็เลยใช้ใบมะกรูดแทนใบเตยค่ะ แล้วก็พบว่าน้ำซุปออกมาหอม แล้วก็มีเสน่ห์มากเลยค่ะ มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง หลังจากนั้นเป็นต้นมานะคะ KhunTao ก็เลยใช้ใบมะกรูดมาตลอดเลยค่ะ และอีกเหตุผลที่ทำไมเราถึงทำลูกชิ้นเป็นนะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยการซื้อลูกชิ้นตามร้านเนี่ยมันค่อนข้างจะแพงแล้วราคามันสูงมากเลยค่ะ แม้กระทั่งปัจจุบันนี้สำหรับKhunTao ก็ถือว่าราคาค่อนข้างสูงนะคะ ใดๆก็ตามด้วยเหตุนี้เองค่ะ KhunTao ก็ต้องลุกมาฝึกการทำลูกชิ้นค่ะ จนกระทั่งทำเป็นในแบบของเราค่ะ และขอสารภาพว่าในการทำก๋วยเตี๋ยวของKhunTaoแต่ละครั้ง สูตรก็เปลี่ยนไปเสมอค่ะ อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้นั่นเองนะคะ ไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ KhunTao อยากลองไปเรื่อยๆค่ะ แต่ก็ทำดุลิลลานะคะ ทุกครั้งก็ออกมาอร่อยทุกครั้งจริงๆค่ะ แต่ก็นะ อร่อยสำหรับคนอื่นหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่อร่อยสำหรับKhunTaoและคนในครอบครัวแน่นอนค่ะ
นี่ก็คือก๋วยเตี๋ยวของKhunTaoนะคะ ใส่โหระพาลงไปนิดนึง เละเทะนิดนึงจ้ะ คือพร้อมจะกินแล้วนะจ๊ะ Hello, tell everyone how is it?
It's just
Honestly, this is, I would say this is the best noodle that I eat. This one, this kind of noodle, KhunTao make it better. I tried it in Thailand, tried it in UAE, but nothing matches this. Nothing even half better than this.
Really?
Yes.
Alhamdulillah.
ใดๆพ่อละมุดก็พูดเวอร์วังไปนิดนึงนะคะ แต่ว่าเขาก็พูดจากใจของเขาเนี่ยแหละค่ะ อย่างไรก็ตามKhunTaoก็ไม่อยากรับรองความอร่อยของก๋วยเตี๋ยวของตัวเองนะคะ เพราะสิ่งหนึ่งที่KhunTaoได้เรียนรู้คือ รสชาติความชอบของแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกันค่ะ ความอร่อยของพ่อละมุดก็อาจจะไม่เหมือนความอร่อยของคนอื่นก็ได้นะคะ ดังนั้นก๋วยเตี๋ยวของKhunTaoอาจจะอร่อยมากสำหรับพ่อละมุด แต่อาจจะเป็นรสชาติทั่วไปทั่วไปสำหรับเพื่อนๆบางคนก็ได้ค่ะ แต่ไม่ว่าอย่างไรแค่สามีชื่นชม แล้วก็ลูกๆชื่นชอบเนี่ย KhunTaoก็ดีใจมากๆแล้วล่ะค่ะ
Pearly white shine.
Come on, brush those teeth. Go on, scrub them clean. Come on, make those pearly white shine.
Inside too, Mariam. Inside.
Brushing my
Inside too. Ah, look at me now.
That was so much fun brushing our teeth together.
Yay.